คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมมาจองเว1นะทุกคนถ้าเกิดแบบถ้าคนที่ดูอยู่ก็ไม่เคยแบบติดตามอยู่ก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ ว่าเล่นเกมนี้อยู่นะคะทุกคนแบบ ก็เห็นอยู่ในช่วง bonus time ใช่ไหมทุกคนแบบเกมอื่นก็ยังค่อนข้างที่จะแข็งก็เลยอยากมาลองเกมมาจองเว1ดูบ้างค่ะทุกคนแบบเห็นคนเล่นแล้วแบบ ก็แปลกอยู่นะช่วงนี้ทุกคนเนี่ย bonus time นะทุกคนนี่ไงทุกคนแบบมีมาจองเว1ด้วยอะทุกคนก็เลยแบบมาลองดูสักนิดนะทุกคนมีได้มีเสียเลยนะคะทุกคนช่วง bonus time ทุกคนแต่มันก็จะได้ประมาณ 80% ไปเลยทุกคนก็ได้นิดได้หน่อยก็ถือว่าได้นะคะทุกคนดีกว่าเสียทุกคน ก็ช่วง bonus time เราเลยทุกคนเอา ก็รอบบ่ายแล้วเลยทุกคนก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะโอเคทุกคนไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะคะ400นะคะทุนเราวันนี้ก็อยู่หน้ามาจองเว1นะคะทุกคนถ้าลองสังเกตก็คือไม่ค่อยได้เล่นนะคะเกมนี้ ก็ลองมาปั่นดูนะคะทุกคนในเบส5เราก่อนเลยแล้วกัน ก็คือเทคนิคเดียวกับของมาจองเว2เลยทุกคนแต่ก็แบบมาดูว่ารอบนี้มันจะแตกให้เราแบบหนักเหมือนมาจองเว2หรือเปล่านะคะทุกคนแบบ ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าแบบ เป็นเกมที่แบบว่า แตกว่าไม่ได้เยอะทุกคน โอเคตอนนี้ก็ยังมาอยู่นะคะมาเรื่อยๆอยู่ทุกคน ก็รอบนี้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแจ้งเกมนะคะทุกคนเมนแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคนเข้ามาพูดคุยหรือสอบถามกันได้นะคะ
2倍
โอ้โหมา รอบเย็นเราเลยนะคะทุกคน
东园一点红。
ช่วง bonus time เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน เอา ทุน400ค่ะทุกคน ก็แข็งๆก็เหมือนกันนะทุกคนมันช่วงนี้มัน PG รู้สึกว่ามันจะแข็งหน่วงๆหน่อยทุกคน
二条。
ก็เคล็ดลับของเราก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะค่ะเยอะแยะทุกคนแบบ มันอยู่ที่ดวงแน่ล้วนๆเลยอะทุกคน
二条。
ถ้าสังเกตก็คือเดี๋ยวนี้ก็จะเล่นแค่มาจองแล้วทุกคนแค่เช่นวินลูกรักเราไม่ค่อยได้แตะไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ขอมาปัดแบบมาจองดูนะคะทุกคนแบบ
二条。
มาจองเลยอ่ะ ก็ปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะถ้าได้ยินเสียงคมคำคมคำทุ่งทำบ้านอยู่นะทุกคนกำลังก่อสร้างบ้านอยู่ข้างๆนะไม่ใช่บ้านนี้
五条。
<laughs> โอ้โห จะรอดหรือเปล่านะคะทุกคนนี่ bet 10ต่อแล้วทุกคน หมุนไปก่อนนะทุกคน ลองมาเล่นดูนะทุกคนไม่ค่อยเล่นเลยนะคะแบบเห็นแล้วมันไม่ค่อยแตกอะทุกคนไม่ค่อยจ่ายนะหมายถึงไม่มาจองนี้อะ
二条。
รู้สึกว่ามันจะแบบยังกักอยู่อะแต่ว่าถ้ามาจองสองอะคือแบบโอ้โหมันจ่ายอยู่นะ ต่อให้มันจ่ายนิดเดียวแต่มันยังจ่ายอะทุกคน นะ ไม่รู้ว่า scatter จะเข้าให้ง่ายหรือเปล่านะทุกคนแต่รู้สึกว่าแบบพอดูก็แบบ
东园五条。二条。
แบบเดียวกับของมาจองสองทุกคนแต่ของมาจองสองคือแบบมันจะลูกมันจะเยอะแถวเยอะกว่าใช่ไหมทุกคน ก็ปั่นไปเหมือนเดิมค่ะทุกคน
二条。
ไม่ได้กดแบบโทโบนะคะทุกคนแบบอันนี้
东园一点红。
auto อย่างเดียวก่อนเลยทุกคน auto ก่อนเลยลองแบบไม่ลองกดแบบไม่ต้องโทโบก่อนนะทุกคน
五条。
ก็30รอบเหมือนเดิมค่ะ ก็ใครที่ดูอยู่ก็อย่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอา ยังไงต่อทุกคน
二条。
เอ้ยตัววายต่อยังไงต่อ เดี๋ยวนี้จะแบบค่อนข้างที่จะไปเล่นกับพวกไม่ต้องซื้อ free spin แล้วทุกคนรู้สึกชอบแบบไม่ต้องซื้อแล้วทุกคนแบบชอบปั่นเองมากกว่าสำหรับใครที่อยากแบบชอบสายปั่นมากกว่าก็แบบแนะนำให้เกมพวกมาจองอะไรแบบนี้ทุกคน ถ้าแบบไม่อยากซื้อโอ้โหช็อตนี้ก็ไป264ค่ะทุกคนยังไงต่อ ไม้ขีดห้าไม่มาแถวแรกนะคะทุกคน212แล้วมามันก็มาเรื่อยๆนะคะทุกคนยังมันแตกนอกอยู่นะคือยังไม่เข้า
五条。
free spin ให้เราเลยนะทุกคนนี่ก็ประมาณ4นาทีแล้วนะ โอ้ มาหน่อยสิมาเปิดประเด็นให้แบบสวยๆหน่อย
东园一点红。
โอ้อย่าบอกนะอีกตัวนึงลงมานะ นะโอ้โหอีกตัวเดียวทุกคนเข้ามา4แล้วนะคะนี่มัน3ตัวเองมา2 free spin ก็เอาอยู่ทุกคนมา มา นิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน2 free spin รู้สึกว่ามัน
二条。
free spin เยอะกว่าของอันนู้นหรือเปล่าทุกคนของมาจอง2แต่ก็นี่ก็ bet 2 bet 10นะคะทุกคนเอา400เรานะคะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะทุกคนไม่แนะนำให้โลภมากนะคะทุกคน แบบ เล่นยังไงก็ได้อย่าให้มันเสียกว่าทุกคนแบบทุนนิดทุนหน่อยก็ถือว่าได้แล้วนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงไหนเลยทุกคนโอ้โหอีก6
二条。
free spin ยังไงต่อนั่นแหละแบบ combo ก็ได้แล้วทุกคนมา คูณ6นะทุกคน โห จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหอยากได้ตัววายแถว2แถว3ทุกคน คือถ้าแถวตัววายแถว2แถว3ยังไงก็แบบจ่ายทุกคนใช่ไหม ก็ใช่เลยเนาะ <laughs> โอ้โหนี่แหละทุกคนตัวแบบนี้ยังไงต่อยังไงต่อ384ตัววายสวยมาก เสียงสั่นแล้วทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ คือคักๆเลยทุกคน522ไปเลยจ้ะทุกคนอีก32 free spin เรานะทุกคน ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time กลุ่มแจ้งเกมนะทุกคนเข้ามาได้เลยนะเม้นแรกใต้คลิปเลยทุกคน มายังไงต่ออีกหนึ่ง free spin ตัววายสวยมากยังไงต่อมีอะไรเชื่อมอีกไหมทุกคนโอเค ยังไงต่อยังไงต่อ ว่ามีอะไรเชื่อมนะทุกคน ค่ะก็หมดรอบนี้ก็ไม่ไปต่อแล้วนะทุกคน โอ้โห ทุกคนขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยจริงๆเลย <laughs> หมดรอบนี้ก็พอนะทุกคนแบบได้แค่ไหนเอาแค่นั้นตอนนี้ก็ได้กำไรมานิดๆหน่อยๆก็ถือว่าได้แล้วนะก็แบบก็พอทุกคน
2倍
ก็ถือว่าแข็งอยู่นะถ้าสำหรับตัวก็คือชอบมาจองสองมากกว่าทุกคนแบบมาจองนี่ยังกักกักอยู่อะ ถ้าอันนู้นก็แบบยังได้อยู่ แบบมันจ่ายอยู่นะแต่อันนี้แบบ จ่ายนิดนิดหน่อยหน่อยมันยังกัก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 อะ ก็หมดรอบก็ไม่เอาแล้วทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน ก็ดูแล้วก็อยากให้ทำคลิปไหนหรือเกมไหนก็สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย พอจ้ะไม่ไปต่อจ้ะ <laughs> เอากำไรมาพันแล้วเมื่อกี้พันกว่าพันนิดๆนะทุกคนเนาะก็ยังดีกว่าเสียทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ